ผู้หญิงคนนี้จะทำอะไรอ่ะเหลือพระไว้ให้กูกราบมั่งกูแทบจะไม่เหลือพระอีกแล้ว แล้วผมก็อ้อนวอนไปยังพระด้วยว่าขอเถอะครับ อย่างน้อยผมก็ยังคาดหวังกับพระหนุ่มเณรน้อยที่ผมถวายเนื้อมาหกเจ็ดปีอ่ะท่านอย่าเป็นอย่างนี้กันนะผมขอผมขอจริง ผมไม่ผมไม่เหลือพระจะกราบแล้วอ่ะ
อ่าเขาไม่เข้าใจใน นัยยะที่ที่มันเกิดขึ้นเลย
ครับ
เขาจะไปมองสะอึกสะอื้นกับพระที่สึกไป จริงๆอันนั้นมันของเน่าของเหม็น
คือเขาตอบคำถามว่าเป็นเรื่องปกติ เขาตอบว่าเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ
ของที่น่ารังเกียจมึงจะไปแค่เสียดายมันทำไม หรือเสียดายข้าวสุกที่ให้มันกิน ฮะ จริงไหม
แล้วผู้ที่ศรัทธามาแล้วจะทำใจยังไงล่ะครับหลวงตา
อืม ก็มึงศรัทธาผิดก็เรื่องของมึงอะ พระดีๆเยอะแยะแต่มึงไปอ่านแต่เจ้าคุณอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ได้ว่าเจ้าคุณทั้งหลายนะดีก็มีเนาะ กูว่าเจ้าคุณหรือเจ้ามือก็ไม่รู้ตอนนี้